สวัสดีครับพี่น้องที่จากแสงสันติภาพบางใหญ่ และพี่น้องสาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงรวมถึงผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน ในวันนี้ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 2021 ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัย ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเพื่อช่วยให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ได้ฟื้นฟู เสริมสร้างให้เข้มแข็งในความเชื่อ รับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลดีเยี่ยมต่อไป ในวันนี้เราจะมาเรียนเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมสดุดี 122 ข้อที่ 1 ถึง 9 ในหัวข้อเรื่อง การวิงวอนขอสันติภาพ ซึ่งมีสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกความชื่นชมยินดี ด้วยความมุ่งมั่น ประการที่สอง ความรุ่งเรืองปลอดภัย ให้เรา มาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน
ข้าพเจ้ายินดี เมื่อพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ให้เราไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์เถิด เยรูซาเล็มเอ๋ย เท้าของเรากำลังยืนอยู่ภายในประตูของเธอ เยรูซาเล็มถูกสร้างไว้อย่างนคร ซึ่งผูกพันเข้าด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น เป็นที่ซึ่งเผ่าต่างๆขึ้นไป คือบรรดาเผ่าของพระยาเวห์ ดังที่ได้กำหนดไว้แก่อิสราเอล ให้ยกย่องพระนามพระยาเวห์ พระที่นั่งสำหรับการพิพากษาตั้งอยู่ที่นั่น คือพระที่นั่งของราชวงศ์ดาวิด จงอธิษฐานขอสันติภาพให้เยรูซาเล็มว่า ขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ ขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอ และขอให้ความปลอดภัยอยู่ภายในป้อมของเธอ เพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหาย ข้าพเจ้าจะพูดว่า สันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอ เพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอ
ในสดุดี 122 นี้ เป็นบทสดุดีใช้แห่ขึ้นไปยังเยรูซาเล็มเป็นบทเพลงสรรเสริญและคำอธิษฐาน เพื่อเยรูซาเล็ม เป็นบทประพันธ์ของดาวิด ที่หมายคือ การเข้าเฝ้าต่อหน้าพระเจ้า ฉะนั้นเยรูซาเล็มของชาวอิสราเอลก็เป็นเหมือนคริสตจักรสำหรับผู้เชื่อ ในวันนี้เราจะมาดูในสดุดี 122 ข้อ 1 ถึง 9 ในหัวข้อเรื่องการวิงวอน ขอสันติภาพ ซึ่งมีสองประการด้วยกัน การที่หนึ่ง ความชื่นชมยินดีและความมุ่งมั่น การที่สอง ความรุ่งเรืองปลอดภัย ให้เรามาดูในประการแรกความชื่นชมยินดีและความมุ่งมั่น ซึ่งอยู่ข้อ1ถึง5มาดูในข้อ1และข้อที่2ก็คือชี้เห็นถึง หรือเล็งถึงพระนิเวศของพระเจ้านั้น เป็นจุดศูนย์กลางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อผู้เชื่อทั้งหลาย ที่ได้มาพบกันสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และ ที่สำคัญได้พบพระเจ้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีซื่อสัตย์ ยำเกรงพระองค์และได้สามัคคีธรรมกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยจิตสำนึกอันดี แสดงความรักต่อกันและกันกับพี่น้องในผู้เชื่อด้วยใจที่ชื่นชมยินดี นั่นเอง ผู้เขียนสดุดีในฐานะ ผู้เดินทาง ที่เข้าร่วมในเทศกาลหนึ่งอันยิ่งใหญ่ มีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้ ร่วมนมัสการร่วมกับประชากรของพระเจ้า นั้น เราเห็นถึงท่าทีที่กระตือรือร้นในการสรรเสริญ นมัสการพระเจ้านั้น ก็คือเป็นตัวกำหนดถึงทัศนะ ที่เรามีต่อการนมัสการ ซึ่งผู้คนหรือผู้เชื่อที่ยินดี ตอบรับคำเสนอแนะ ให้ไปเยรูซาเล็มนั้นเป็นเหมือน ความ คิดที่ดีหรือทัศนะที่ดีนั่นเองที่ไม่คาดคิดมาก่อน แต่จริงๆแล้วการเดินทางไปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติและเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้วแต่ในสดุดีบทนี้เป็นการใช้เทศกาลที่สำคัญ เทศกาลหนึ่งในสมัยแรกๆ แต่ในสมัยของดาวิด เป็นต้นมาเป็นไงครับก็คือก็อาจเป็นช่วงเวลาใดก็ได้นั่นเอง ฉะนั้นในสองข้อแรกเราจึง เห็นถึงความชื่นชมยินดี แล้วก็ตื่นเต้นเมื่อมาถึงเยรูซาเล็มนั่นเอง ในข้อ3ถึง5เราได้เห็นถึง การสร้างนครนั้นและประชาชน อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว ก็คือประสานกันแน่น เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อพูดถึงกำแพงป้อมปราการของเยรูซาเล็มนั้น ที่ต่อเนื่องกันไป เป็นที่เลื่องลือ มาตั้งแต่ ก่อนจะเป็นเมืองของอิสราเอล อีกนั่นเอง และเมื่อนครนั้น ตกเป็นของอิสราเอลเป็นไงครับ ดาวิดก็ได้สร้างเสริมกำแพงเหล่านั้นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีปรากฏใน1พงศาวดารบทที่11ข้อที่4ถึง9และที่สำคัญก็คือ หลังจากตกเป็นเชลย ก็คือในสมัยของเนหะมีย์นั้น การบูรณะกำแพง ให้ดีดังเดิม ได้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเยเรมีย์ ฉะนั้น ในเยเรมีย์บทที่2ข้อที่15นั่นก็คือข้าพเจ้าขึ้นไปกลางคืนทางห้วยและตรวจดูกำแพง และจากนั้นเขาก็ได้กล่าวว่าให้เรา สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้ ลงมือสร้างนั่นเอง และบัดนี้ เขาก็สร้างกำแพงทั้งหลายขึ้นใหม่ ซ่อมแซม บ้านเรือนที่ปรักหักพัง ปิดช่องโหว่ และช่องว่างทั้งหมด ฉะนั้นนครนี้ได้แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ในด้านความเป็นเอกภาพนั่นเองก็คือจุดยืนของที่แน่นอน ก็คือความต่อเนื่องความเป็นปึกแผ่นซึ่งแตกต่างอย่างมากมาย จากสภาพที่ทรุดโทรม แล้วก็ ซึ่งเนหะมีย์ได้พบเห็นในครั้งแรก ต่อมาในข้อที่4เห็นถึงบัดนี้ไม่เพียงแต่ เนหะมีย์เท่านั้น แต่บรรดาเผ่าต่างๆ เป็นไงครับก็ขึ้นไปยังนครของพระเจ้าด้วยเช่นกัน เหมือนในโบราณนั่นเอง และในข้อที่5ที่ว่าบัลลังก์แห่งการพิพากษานั้น ก็คือศาลยุติธรรม ซึ่งอยู่ใกล้กับประตูเมืองเยรูซาเล็มนั่นเอง เพื่อรับฟังคดีความ และอำนวยความยุติธรรม ซึ่งมีปรากฏในพระธรรมนางรูธบทที่4ข้อที่1ถึง2และในพระธรรม2ซามูเอลบทที่19ข้อที่18และการกล่าวสุนทรพจน์และการพยากรณ์ต่างๆก็ทำ กันที่ประตูเมือง นั่นเอง ปรากฏในพระธรรมเนหะมีย์บทที่8ข้อที่1และพระธรรมเยเรมีย์บทที่17ข้อที่19ถึง20ให้เรามาดูในประการที่2ความรุ่งเรืองปลอดภัยซึ่งอยู่ในข้อ6ถึง9เมื่อพูดถึงการอวยพรนั้น ก็คือพระนิเวศและประชากร ในเยรูซาเล็ม ที่สำคัญก็คือ มีอะไรบางอย่างที่รออยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นประเด็นสำคัญ แต่ที่แน่นอนเพื่อความปลอดภัยของเมืองเยรูซาเล็ม และผลที่ตามมาก็คือความมั่นคงปลอดภัยของพวกเขาเอง ฉะนั้นที่ผ่านมาเราจะเห็นได้จาก ในพระธรรมสดุดี120ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น เป็นประเด็นหลัก ส่วนในสดุดี121ก็คือเน้นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า และในสดุดี122ก็คือความมั่นคงปลอดภัยเป็น ประเด็นหลักนั่นเอง ฉะนั้นผู้เขียนสดุดีได้เฉลิมฉลองเครื่องป้องกันภายนอกของเมืองเยรูซาเล็มแล้ว และเขายังกล่าวอีกว่าจงอธิษฐานขอก็คือจงขอ สันติภาพให้แก่เยรูซาเล็ม ก็คือภายใน เช่นเดียวกับที่ กำแพง เยรูซาเล็ม ก็คือรักษาสันติภาพไว้แล้วนั่นเอง ซึ่งผู้เขียนสดุดีได้เล็งถึงอะไรครับ ก็คือความจำเป็นในการที่ต้อง ส่งเสริมเสริมสร้างให้มีสันติภาพภายในกำแพงเมือง ด้วยนั่นเอง แต่เนหมีได้กล่าวว่า จากความขัดแย้งที่รออยู่ข้างหน้านั้น ซึ่งไม่ใช่ความขัดแย้งของกองทัพต่างชาติแต่กับความ การต่อต้าน ในเขตแดนของยูดาห์นั่นเอง และฉะนั้นในข้อที่ 9 เราก็ต้องตระหนักเสมอว่าการอธิษฐานอ้อนวอนพระเจ้า เพื่อสันติภาพในคริสตจักรแบบนั้นก็คือจงขอ มีความจำเป็นและก็สำคัญเพียงใด ฉะนั้น ที่สำคัญก็คือแผนการของพระเจ้า ซึ่งจะให้ สันติภาพแก่ประชากรของพระองค์นั้นไม่มีสิ่งใดขัดขวางทำลายได้ แม้แต่ความมืดบอดก็ไม่อาจทำลายแผนการของพระองค์ ได้นั่นเอง เห็นได้ว่าทุกคำอธิษฐานของสดุดีบทนี้ จะได้รับคำตอบแน่นอน สรุปข้อคิดหนุนใจจากพระธรรมสดุดี 122 นั่นก็คือ 1. เราได้เห็นภาพความชื่นชมยินดีที่จริงจังจริงใจมุ่งมั่นของประชากรพระเจ้า และชนเผ่าต่างๆเมื่อ ได้เดินทาง มานมัสการพระเจ้าณพระนิเวศของพระองค์ 2. ได้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในความกลมเกลียวกัน ในความรักและความมั่นคงปลอดภัย ในเยรูซาเล็ม นั่นเอง 3. บอกให้เรารู้ และเข้าใจถึงความมุ่งมั่น ในการอธิษฐานเรื่องสันติภาพ และความปลอดภัย ต้องเป็นการทูลขอ อย่างเจาะจง เหมือนอย่างเช่นในข้อที่ 6 ก็คือจงขอนั่นเอง 4. เราควรมุ่งมั่นอธิษฐานเผื่อเยรูซาเล็ม ด้วยเสมอ รวมถึงคริสตจักรที่เราอยู่ ให้เราอธิษฐาน ขอการเติมเต็มในสิ่งดีและจำเป็นรวมถึงการปกป้องดูแล เราด้วย ความเชื่ออันมั่นคงของเราให้รอดพ้นจากอันตรายวิกฤต เลวร้ายจากสถานการณ์โควิด ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักสำนึกในพระคุณความรักความโปรดปราน การช่วยกู้ของพระองค์ ขอชื่นชมยินดียืนหยัดมั่นคงในทางของพระองค์ แม้ต้องเผชิญท่ามกลางวิกฤตการณ์เลวร้ายและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ขอเชื่อมั่นในความรักและพระสัญญาของพระองค์อดทนรอคอยเข้มแข็งในความเชื่อรับใช้พระเจ้าต่อไป อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ